วันนี้เรากลับมาจากบ้านเวร บ้านเวรยังอุดมสมบูรณ์เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เรามาแล้วแบบประทับใจมาก ป่ายังอุดมสมบูรณ์ดี มีการทำนาตามวิถีชาวบ้าน ตรงนี้นะเป็นเขาอีกลูกหนึ่ง เป็นต้นน้ำแม่น้ำน่านด้วยนะคะ บริเวณนี้ เส้นทางสะดวกสบายดีมากนะคะ ใครสนใจก็ มาตรงนี้แล้วก็จะไม่ผิดหวังเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ว่าต้นน้ำน่านบริเวณจุดเกิดต้นน้ำน่านเป็นยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะ แต่บริเวณสองข้างทางนี้ก็คือแบบเขียวชอุ่มอุดมสมบูรณ์ดีมากเลยนะ ช่วงนี้เป็นฤดูหน้านา มีการทำนา แล้วก็เป็นการเก็บเกี่ยวข้าวแบบ original เลยนะคะ ไม่มีการใช้เครื่องจักรใดๆทั้งสิ้น
เดี๋ยวเราจะมาดูตรงต้นกำเนิดน้ำน่านนะครับ แม่น้ำน่าน ตามน้องปิงปองไปครับ น้องปิงปองจะพามาดูต้นกำเนิดแม่น้ำน่าน กับน้องบิ๊กไบค์นะครับ เราจะไปกันสองคน
มันเป็นลูกกระจอก
<laughs> น้องบิ๊กไบค์บอกว่าจะเป็นลูกกระจอก ให้ใครเป็นลูกพี่อ่ะ เราไหว้ศาลเจ้าปู่ดีกว่า
เอาจะต้อง
สาธุ นะครับ เดินไปทางนี้อ๋อ200 เมตร
200 เมตร เมตรตรงนี้เหรอ เมตร
มันไปยังไงอะลูก เดี๋ยวเราลองดูไปก่อน ถ้าเกิดสมมุติว่ามันแบบป่ามันแบบว่ามันเดินยากนี่เราก็อาจจะไม่ไปนะลูก เราไม่รู้ว่ามันจะไปยังไง เดี๋ยวพ่อขอไปสำรวจก่อน
เดินตามทางไป มันเป็นป่า
มันเป็นป่ามากเลยเนี่ย
ถ้าเราหลงป่าจะเป็นยังไง เมื่อกี้เห็นคนเดินไปอยู่นะพ่อ
อยู่ตรงไหนลูก
เขาเดินน่าจะเดินไปแล้ว มอสเต็มเลย ขณะเราเดินตามเพื่อนเราอยู่บนเขา เกิดซ้ายสุด เดินตามทางไปตรงฝั่ง เข้าไป มันจะไม่มีสัตว์ใช่ไหม
มันจะเดิ นยากอยู่นะลูก
ว้าว มันมีขั้นบันไดที่คนสร้างไว้อยู่
ว้าว ว้าว
ปิงปอง
นั่นเลย
มาไหม
จับมืออันนี้จับมือบอลมาจับมือไว้ เราต้องร่วมมือกัน
จับมือไป
แค่นิดเดียวเอง ไปเร็วเร็ว
เขาน่าจะเขียนป้ายบอกหน่อยนะว่านี่คือ ต้นกำเนิดน้ำน่านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถ้าคนมาแบบนี้ก็ไม่รู้
เราจะได้รู้
เดี๋ยวก็หลงทาง
ใช่ เราก็เดินไปไม่ถูกจุดอีก
คนเราเดินไปอะไรท่องที่แห่งโบราณนั่นเอง
จุดนี้หรือเปล่า นี่ ตรงนี้หรือเปล่า
ใช่เหรอมันมีสะพานให้ข้ามไปดิ
ตรงนี้จะเป็นตรงนี้แหละลูก นี่แล้วก็มันจะเป็นตาน้ำขึ้นมาเองตามธรรมชาติจากพื้น แล้วก็ไหลออกมารวมๆกันเป็นแม่น้ำ
เป็นแม่น้ำเหรอแล้วตรงนี้ก็คือน้ำแรกที่เกิดขึ้นเหรอ
ใช่จุดแรกเลยที่เกิดเป็นแม่น้ำใหญ่ๆเลยอะลูก มันจะเกิดขึ้นมาจากจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นมันจะผุดขึ้นมาจากใต้ดิน ป่ะเราขึ้นไปดีกว่าลูกป่ะ เดี๋ยวแม่รอนาน
มีสัตว์ป่ามัน
เราได้ภาพไปฝาก ผู้ชมในช่องไบท์แอนด์ปองเรียบร้อยแล้ว
เพื่อแจมบึ๊บ
ไปน้องพานตามน้องอีปองไปกับพี่บิ๊กไบค์นะครับ
ไป
เดินระวังระวังนะลูกถ้าใครมาก็ต้องเดินระวังนะครับเพราะว่ามันลื่นมากป่าตรงนี้มันเป็นป่าแบบสมบูรณ์มาก ชุ่มฉ่ำน่าจะทั้งปีดูตะไคร่ดิครับ
ใช่ มีมอสด้วย
มีมอส
มีต้นไม้เกิดตรงก้อนหินด้วย
มันชุ่มฉ่ำไหม
เดินไป ไปตรงนี้เหรอ
ไป แค่ไม่ทำหรอกแต่เป็นธรรมชาติ
บ้าน
แม่มาแล้ว
แม่มาแล้ว แม่อย่ามา
ตรงนี้นะครับต้นกำเนิดน้ำน่าน เย็นมาก ไป